ลาบเป็ดน้ำพองว่าท่านล่องอย่าเฝ้าตาย สวัสดีครับพี่น้องครับขุมทรัพย์ฟาร์ม Channel ครับพี่น้องสำหรับผมชัปปี้ครับนายห้อยสายบันเทิงครับ ตอนนี้เป็นเวลาเลิกงามย่ามดีครับ6 โมงแลงแล้วครับวางเว้นจากภารกิจของงานประจำครับ งานโรงงานครับนี่นะครับพี่น้องชีวิตของคนเป็นงานโรงงานครับไปเช้าแลงกลับนะครับย่ำมือแลงมากก็สิมาหาแนวอยู่แนวกินนะครับ สำหรับมื้ออื่นนะครับมื้ออื่นเป็นมื้อวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ พี่น้องท่านใดที่ไปเฮ็ดงานทางไกลนะครับมีโอกาสได้กลับขึ้นมาบ้านมาซองมายามถิ่นยามฐานนะครับมาเติมฮักเติมแห้งนะครับเพื่อจะเป็นแห้งใจนะครับกลับขึ้นไปสู่งานต่อนะครับสำหรับท่านใดที่เดินทางนะครับขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับ เดินทางให้ปลอดภัยนะครับไปดีมาดีโชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ว่ามีโอกาสได้ขึ้นมาบ้านมายามบ้านยามซองนะครับ จะขอให้เก็บแห้งนะครับดูแลสุขภาพเจ้าของสู่แห้งต่อไปนะครับหาเงินหาคำกลับขึ้นมาบ้านเฮานะครับหาโอกาสเหมาะๆนะครับขึ้นมายามบ้านยามซองนะครับ แต่ว่าสำหรับผมมื้อนี้ครับมีโอกาสได้ขึ้นมาบ้านแล้วขึ้นมาบ้านซุมื้อครับที่มาหาแนวไส้แรงครับพาพี่พาน้องมาหาแนวไส้แรง มื้อนี้ผมสิเสนอเมนูที่เป็น เมนูสูตรประหยัดครับมื้อนี้ครับประหยัดแท้ๆครับถามว่าประหยัดจังไดคุณครับ ขาวจานพานนี่ครับสาบลาบเลยครับ เป็นยังประหยัดครับเพราะว่ามื้อนี้สิลักเป็ดพอไปลาบครับ สิลาบสุกี้สุน้องกินครับจังใดเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมตัวเตรียมวัตถุดิบจะข้าวกันนะครับเดี๋ยวสิมาสาธิตวิธีการลาบเป็ดสูตรน้ำพองครับผู้ใดว่าท่านได้ลองอย่าฝ่าวตายครับขออนุญาตข้าวเดียวครับ ครับหลังจากที่เขาเตรียมวัตถุดิบแล้วนะครับ ว่าท่านได้แล้วปานใดนะครับตอนนี้เป็ดได้แล้วนะครับพวก เครื่องต้มนะครับที่ต้องใส่ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่าสูตรน้ำพองของผมเนี่ยมันใส่อย่างแน่ครับเดี๋ยวเขามาเบิ่งไอ้ ชุดที่เป็นเครื่องเทศจักหน่อยนะครับ อันดับแรกนะครับแนวใส่ต้มนะครับ ก็จะมีข่านะครับมีตะไคร้นะครับ มี หอมหัวแดงนะครับ มีบักเขียบักเขียเทศเท่านี้นะครับ มีกระเทียมนะครับ แล้วก็มีผักอีตู้ไทยนะครับหรือใบกะเพราของเฮานะครับ ทั้งเบิดนี่ยกเว้นผักอีตู้ไทยนะครับทั้งเบิดนี่ผมเอาไปขั่วก่อนนะครับ เอาไปขั่วมันหอมจักหน่อยนะครับจะค่อยเอามาเดี๋ยวมาลอกเปลือกนะครับอีกสักครู่นึงนะครับแล้วก็จะมี บักขามครับ บักขามอันนี้ ตอนแรกเขาสิเฮ็ดเป็นไส้บักขามแห้งครับ ที่นี่เขาสิมาเปลี่ยนเป็นไส้บักขามเปียกครับคือตัวนี้ครับ นี่ครับบักขามเปียกของแท้ครับ แล้วก็จะมีพวกเกลือพวกพริกนะครับแล้วก็ มี แป้งนัวนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการต้มเดี๋ยวจักหน่อยผมสิพาเฮ็ดให้เบิ่งครับตอนนี้เขามาชำแหละเป็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวเตรียมเป็ดก่อนนะครับสักครู่เดียวครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เตรียมวัตถุดิบเสร็จครับวันนี้มาข้างหม้อต้มไว้ถ่าครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันว่าวิธีการต้มผมสิใส่อิหยังเป็นเครื่องปรุงแน่ครับอันดับแรกครับเกลือครับขาดบ่ได้ครับ อันที่สองพริกป่นครับ ต่อมาเป็นน้ำปลาครับ เดี๋ยวเอาไปน้อยนึงครับ แป้งนัวครับพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับใส่หลายแซ่บหลาย วานโนขี้มาใส่ตะมาเขา ใส่ลงไป ที่ขาดว่าไดครับ สูตรน้ำพองต้องใส่อันนี้ครับ ยี่ห้อใดก็ได้ครับพัชไลท์ปลอดภัยต่อสุขภาพ หยอดจู ลงไป จากนั้นเป็นเครื่องเทศที่เราเตรียมไว้ครับ ใส่ให้เบิดได้ครับยกเว้นไปตู้ไทยครับไปตู้ไทยใส่รอบหลัง ถาสักครู่ครับ ครับ สำหรับต่อมาครับเราเตรียมเป็ดแล้วครับเตรียมเป็ดส่วนศิลาไว้ครับวันนี้ที่พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการล้วนเป็ดครับล้วนยังไงครับจึงสิได้สูตรน้ำพองครับ การแรกนะครับ ใส่กระเทียมนะครับกระเทียมตบจาก3กีบ4กีบนะครับ ใส่แล้วก็ตั้งไฟเลยครับ น้ำมันไม่ต้องใส่ครับ เพราะมันเขาได้อยากเป็ดอยู่แล้วครับ ใส่หนังเข้าไปก่อนนะครับ เอาไปนี่ จากนั้นใส่เกลือครับ ครับหลังจากที่เราล้วนเป็ดสุกแล้วครับบัดที่นี้เราก็สิมาปรุงครับ ก่อนที่ปรุงคนจักหน่อยเด้อพี่น้องคนให้มันเย็นข้าวกันครับ ครับสำหรับเครื่องปรุงเราครับ น้ำปลาครับอย่าเฝ้าใส่หลายเลยครับเพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้ว ผงชูรสนิดหน่อยครับ บ่ใส่หลายครับ แต่ว่าบ่ใส่บ่ได้ครับ สูตรน้ำพองบ่ใส่บ่ได้ ต่อมาเป็นบักนาวครับบักนาวอย่าเผาใส่หลายเลยครับเพราะเขาใส่น้ำมะขามเปียกไปแล้วครับ ถัดมาครับ อาหารอีสานครับประเภทลาบขาดบ่ได้คือข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วครับใส่ลงไปครับ ต้องคนให้ทั่วครับเดี๋ยวข้าวคั่วมันสิอืดก่อน ต้องคนให้มันทั่วก่อนครับ ค่อยใส่อย่างอื่น วันนี้พริกผงครับ พริกป่นครับพริกป่น ใส่ลงไป พอกระเทียมครับ ใส่ลงไป คนอีกรอบนึงครับ สุดท้ายครับ ผักชีหอมครับผักบัว ผักไอ้หอมปีครับภาษากลางเขาเรียกยังไง ผักชีใบเลื่อย ครับแล้วก็ใบมะกรูดครับซอยร่วมกันนี่เทลงไปเบิดเลยครับ เอาลงไปให้เบิด ครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูไส้แรงของมื้อนี้ครับ มีต้มเป็ดครับกับลาบเป็ดครับพี่น้องครับ กะ มื้อนี้ครับเอิ้นพี่น้องมากินข้าวกินปลานำกันนะครับยามมื้อแลงนะครับค่ำๆหลังจากเลิกงานแล้วนะครับ แล้วก็ยังทิ้งท้ายครับมาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับผู้ที่ไปเฮ็ดงานไกลบ้านนะครับ บ่ว่าสิเป็นผู้จากอีสานนะครับหรือจากทุกภาคของเมืองไทยนะครับที่ต่างบ้านต่างเมืองไปนะครับถ้ามีโอกาสกลับคืนมายามบ้านยามซองนะครับพี่น้องกลับคืนมาอยู่ แบบวิถีเก่าๆนะครับ มาใช้ชีวิตแบบ slow life บางเที่ยมันก็ดีนะครับทางของผมก็ยังถือว่าดีนะครับที่ได้มีโอกาสเฮ็ดงานไกลบ้านนะครับ เมนูมื้อนี้นะครับ ลาบเป็ด กับต้มเป็ดนะครับเดี๋ยวผมสิชิมให้เบิ่งก่อนนะครับสำหรับผู้ใดคิดฮอดบ้านนะครับ ได้ไกลมาทางน้ำพองครับเชิญแวะได้ครับ เป็ดอันนี้เป็นเป็ดผู้เฒ่าครับเป็ดพอครับลักมาลาบครับมื้อนี้ แต่ว่าดีบ่ดีครับลักเป็ดพอมาแล้วลาบสู่พอกินพร้อมครับ ลาบแล้วจังขอครับมื้อนี้ครับ แนวกินสุกแล้วครับขออนุญาตเอิ้นผู้เฒ่ามากินข้าวนำกันครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับช่องขุมทรัพย์ฟาร์ม Channel ไว้ในเด้อครับสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ